ตัน เดี๋ยวมาใกล้ๆมองกล้องดู
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันแล้วนะคะกับช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินเมนู
แกงส้ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมนูนี่นะคะแกงมะเขือนะคะแกงกะทิแล้วแม่บอกเองไม่ต้องบอก
ไม่แกะไม่แกงมา ครับ
แกงกะทินะคะหมูสามชั้นแล้วก็
ปูอัด
ปูอัดทอดแล้วก็มีแตงนะคะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย
กึกกึกกึก
กินเลยจ้ะทุกคน นี่นะคะใส่กะทิ มะเขือ แล้วก็มี หมูสามชั้น
กับคะแนนคะแนน
เหมือนแกงพะแนงนะทุกคน
กินเลยลูก
เอาไหมเนี่ยตันหมูมันๆเนี่ย
ได้อะครับ
นี่กินกับลูกชายนะคะเพราะว่าเขาหยุดเรียนวันเสาร์อาทิตย์ กินข้าวเดินตักมาใกล้ๆเยอะมาใกล้ๆลูก ตักข้าวกิน นี่นะคะ เราจะมาชิมคำแรก
เธอมาไกลๆลูก
รสชาติแบบ เผ็ดเค็มมัน อร่อย
ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
แกงแบบนี้เขา ตามข้าวราดแกงก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนะทุกคน ถ้าไปกินตามร้านอะ ส่วนใหญ่ก็จะมีขาย แกงออกมาแล้วร้อนนะทุกคนกินกับข้าวสวย อร่อย อันนี้ก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ กับร้านอร่อยไหมลูก ยังไงบ้าง ไม่มีน้ำให้นะจะเผ็ดนะยาย นี่ค่ะ ปูอัด อร่อยค่ะหวานหวาน เป็นยังไง
กินได้
ได้เก่งมาก
ตักข้าวด้วยลูกตักข้าวด้วย
ตักข้าวด้วยลูกเนี่ยข้าวยังไม่ตักเลย
ผักด้วยกินผักให้หมดนะ
มะเขืออ่อนมากนะทุกคนวันนี้อร่อย ถ้าใครชอบ แกงในวันนี้ก็ไปซื้อมาทำได้นะคะทุกคน ส่วนเราก็ อร่อยมาก
กินข้าวให้หมดนะลูกให้หมดเกลี้ยงเลย
วันนี้เพื่อนๆกินข้าวกันกับอะไรก็กับจาน ก็อะไร
ก็ส่งรูปมาให้เราดูกันได้นะครับ
มองกล้องสิลูก แล้วก็อะไร
แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้แล้วนะครับ
มองกล้องทางยาย
แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้แล้วนะครับ
กินข้าวเลย กินต่อ เอาหมูไหม กัปตันก็จะชอบแบบว่าหมูแบบ หมูติดมันๆนะทุกคน เนี่ยแบบเนี้ย เอาแห้งๆเนาะ ไม่ต้องเอาน้ำ
กินข้าวเยอะๆลูก
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนน่ากินไหม เราก็มีเมนูเท่านี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงก็ อร่อยค่ะ กินแค่เมนูแบบ กับข้าวนะทุกคนไม่ได้กินแบบ เมนูอะไรแปลกๆแบบ คนอื่นเขา <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับข้าวที่เรา ทำกินเองแล้วก็ มา อยากลงให้ทุกคนดู เผื่อทุกคนแบบว่าชอบแล้วก็เอาไปทำตามกินได้ ลองเอาหรอกเดี๋ยวมันปอกแม่เสียเวลามัน นี่นะคะ เอาช้อนตักเลยเอานี้มันร่วงเอาส้อมมันร่วงเอาช้อนลูก ส้อมเนี่ยเอาออกเห็นไหมข้าวหล่นนั่นน่ะ กินให้หมดลูก กัปตันก็อร่อยอร่อยนะคะวันนี้กินข้าวอร่อย ปกติไม่ค่อยกินข้าวนะคะ ติดเล่น เอาหมูอีกไหม
น้ำแกงหน่อยก็ได้ใส่ข้าว
ไม่เอามันเผ็ดเดี๋ยวมันกินไม่ได้
เผ็ดนะ
เอาหมูมัน
เอาหมูอย่างเดียวมันก็เผ็ดละ นี่นะคะ หมู สามชั้น เวลาไปแบบทำหมูกระทะนี่ก็อร่อยทุกคนสามชั้นอะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้หมูสามชั้น
นี่หมูอะไร
สามชั้น
หมูสามชั้น
สามชั้นลูก
สามชั้น
สาม
สาม
ชั้น
ชั้น
พูดดิ
สามหมูสามชั้น
สามชั้น
วิชาฉัน
สามชั้น
สามชั้น
กัปตันก็จะพูดไม่ค่อยแบบชัดนะคะ ได้เท่าไหร่ละ เป็นยังไงลูกกัปตัน
พ่อครับ ครับ
อร่อยครับ
กินไปก่อน
อร่อยครับกินแต่กลับนะ
ฝึกความอดทนลูกเราจะได้กินเผ็ดเก่งๆนี่ค่ะปูอัด ตักข้าวเข้าไปดิมันจะได้ไม่เผ็ด ตักข้าวเข้าไปกินน่ะ ตักข้าว กินเข้าไปมันจะได้ กลบความเผ็ดลูก กัปตันก็จะบ่นว่าเผ็ดเผ็ดนะคะ แต่ว่ามันเป็นแกงแล้วทุกคน
หัดกินนะลูก
ก็จะหัดฝึกให้เขาหัดกินไว้ เผ็ดก็อดทนลูก โตขึ้นไปเราก็จะได้เก่งกินได้ นะคะ หมูเราก็นุ่มนุ่มนะคะเอาไปต้มก่อน ต้มก่อนแล้วเราก็ค่อยเอามาแกง นี่จากทุกคนมา แกง
อากัปตัน อากัปตัน
บอกยัง
การกินข้าวให้หมดปากก่อน
มาค่ะให้หมดปากเดี๋ยวเราจะ ไปถึงนอกจอกันต่อแล้วจะบอก เพื่อนๆก่อน มองกล้องด้วยครับพูดดัง
มองนี่
ๆอ่ะบอกเพื่อนๆเร็ว
ก็ฝากไว้คลิปนี้
มอง
ไม่ก็ฝากไว้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะใครให้ช่องนั้นแนววันนี้ขอตัวลาไปก่อน